สวัสดีค่ะ Nai Sweden ค่ะ มีเรื่องมาเมาส์มีเรื่องตื่นเต้นมาเมาส์ด้วยค่ะ วันนี้สดๆร้อนๆเลยนะ วันนี้เกี่ยวกับ Facebook เพื่อนๆค่ะเกี่ยวกับ Facebook เนาะ ก็คือมีอยู่ว่าคือไนท์ก็คือแบบว่ามือเนี่ยนะอยู่ไม่อยู่มือเนี่ยอยู่ไม่นิ่งเพื่อนๆค่ะเกือบทำให้เข้าเฟซไม่ได้แล้วค่ะเพื่อนๆค่ะเพราะว่าถ้าเข้าเฟซส่วนตัวไม่ได้ก็คือเพจก็จะเข้าไม่ได้ด้วยไง ทีนี้แหละเพราะอะไรเหตุผลเพราะอะไรเพราะว่า พอไนท์ไปดูนะไนท์ก็ปัดปัดไปดูนะเขาบอกว่าการยืนยันตัวตนสองขั้นตอนมันดีนะเพราะว่าบางทีอ่ะคนอื่นเนี่ยถ้าเราไม่ตั้งอ่ะถ้าเราไม่ตั้งแล้วคนอื่นเนี่ยคนอื่นเข้ามาแฮกข้อมูลของเราเนี่ยบางทีอ่ะพอคนนั้นอ่ะเขาไปตั้งค่ายืนยันสองขั้นตอนนะเราจะเป็นคนเข้าไม่ได้แทนกลัวทีนี้กลัวเพราะว่า เฟซของไนท์เมื่อก่อนก็คือตั้งนะตั้งยืนยัน2ขั้นตอนนั่นแหละแต่คือตั้งแต่เฟซล่มแล้วก็คือไนท์ก็ไม่สามารถที่จะเข้าเฟซได้ไงทีนี้ไนท์ก็เลยลบออกไปเลยนะลบออกคือไม่ได้ยืนยันตัวตน2ขั้นตอนเนาะทีนี้แหละพอไปดูคลิปนั้นแหละพอไปดูคลิปนั้นเสร็จพอมานั่งคิดอีกทีน่ากลัวกลัวว่าคนอื่นจะมาแฮกของเราที่แต่ที่จริงแล้วคือช่องเล็กๆคือเขาคงไม่มาแฮกหรอก ความกลัวไงไปตั้งค่าไว้ไงไปตั้งค่ายืนยันตัวตน2ขั้นตอนเพื่อนๆขาโดยใช้มือถือเหมือนเดิมแหละใช้เบอร์มือถือเหมือนเดิมแหละทีนี้ก็พอคิดไปคิดมาเสร็จ อ้าวทีนี้แหละถ้าเราจะถ้ามือถือหายล่ะถ้ามือถือหายเลขมือถือหายเลขไม่มีเบอร์ล่ะจะทำไงนู่นนี่นั่นคิดไปจินตนาการไปด้วยนะ เสร็จทีนี้ก็ไปแบบว่าไปปิดเดี๋ยวก็เปิดเดี๋ยวก็ปิดอยู่แบบนั้นนะเพื่อนๆค่ะ เอาทีนี้ล่ะ มืออยู่ไม่นิ่ง ไปปิดปิดเปิดเปิดแบบนั้นจน Facebook บล็อกเพื่อนๆค่ะ Facebook บล็อกเข้าไม่ได้เด้งออกไปทั้งเพจแล้วก็โปรไฟล์ส่วนตัวนะทีนี้เขาก็บอกว่าแบบว่า แบบว่ามันคล้ายๆกับสแปมนั่นเองนะคล้ายๆกับสแปมนั่นเองนะเดี๋ยวก็ไปก็ได้เดี๋ยวก็ไปยืนยัน2ขั้นตอนเดี๋ยวก็ไป เขาเรียกไปลบไปปิดนะทำนู่น <laughs> ตกลง เฮ้ยเกือบเพื่อนๆขาตกลงก็ เขาประมาณว่าเขาบอกว่าประมาณว่า Facebook บอกว่าคือมันจะเขาเรียกเราป้องกันบัญชีของคุณเพราะว่าฉันเห็นว่ามัน มีพฤติกรรมที่แปลกๆนั่นเองเขาก็เลยแบบว่าบล็อกไว้เพื่อนๆขา ทีนี้ก็แบบว่าพยายามไปเป็น1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้วกัน2 ชั่วโมงก็คือไปค้นหานู่นนี่นั่นดูนะแล้วก็ใจร่มๆแล้วกันนะใจร่มๆเสร็จทำนู่นทำนี่ทำนั่นไปนะ ก็ไปเปลี่ยนรหัสเสร็จนู่นนี่นั่นเสร็จก็แล้วกู้คืนบัญชีเสร็จก็คือทำไม่ได้เหมือนเดิมทำไม่ได้เหมือนเดิมก็คือเหมือนกับเขาก็คือทางระบบเขาก็บอกว่าจับได้ว่าคือแบบว่ามันมีพฤติกรรมที่แปลกๆนั่นเองนะเขาก็เลยแบบว่าบล็อกบัญชีไว้ก่อนเนาะทีนี้แหละพอมารอประมาณชั่วโมง1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงรอประมาณ2 ชั่วโมงเนาะทีนี้ก็ลองดูนะลองดูพอลอง ใส่รหัสเสร็จทีนี้มันก็ขึ้นแบบว่า คุณจะต้อง ยืนยันตัวตน2ขั้นตอนอีกรอบ <laughs> ตกลงก็ พอยืนยันเสร็จก็ยืนยันโทรศัพท์เสร็จเขาก็ส่งเลข OTP มาเสร็จนะ <sighs> เข้าได้เพื่อนๆค่ะ กว่าจะเข้าได้ก็ทำเอาแบบว่าใจแป้วไปเหมือนกันเพื่อนๆค่ะใจแป้วไปเหมือนกันนะเพราะว่าความที่มือเนี่ยมืออยู่ไม่นิ่งเพื่อนๆค่ะบางทีก็ถ้าตั้งค่าอะไรก็ตั้งเลยเพื่อนๆค่ะ <laughs> ไม่ต้องไปสนใจกับมันอีกทีนี้แหละเพื่อนๆค่ะนะนี่ก็เป็นประสบการณ์สดสดสดร้อนๆเลยเพื่อนๆค่ะสดๆร้อนๆเลยบางทีอ่ะบางกิจกรรมที่เราทำแบบว่าแปลกๆนะแปลกๆบางทีอ่ะมันก็เป็นการรักษาบัญชีของเราก็จริงแต่ว่าคือทางระบบมันเป็นคอมพิวเตอร์เพื่อนๆขาเขาไม่รู้ว่าบางทีเรามีการลังเลนู่นนี่นั่นนะ จริงๆเพื่อนๆขานี่แหละเป็นประสบการณ์หวาดเสียวครับเพื่อนขาหวาดเสียวกลัวว่าจะเข้าเฟซไม่ได้เพราะว่าอะไรเข้าเฟซไม่ได้โปรไฟล์ส่วนตัวเนี่ยคือมันจะ ส่งผลให้ ไปทั้งหมดทั้งมวลของในเพจไหนนะเพราะว่าในเพจไหนที่พ่วงในโปรไฟล์นี้ก็มีอยู่ 2-3 เพจนะคือเพจที่ทำเงินก็มีเพจ Nai Sweden นะแล้วก็มีเพจ Hej Svenska by Nai Sweden ก็คือแบบว่าไนก็คือแชร์ภาษาสวีเดนนู่นนี่นั่นนะที่ทำอยู่นะก็คือแบบว่า ใจแป้วตกลงก็กลับมาได้แล้วค่ะเพื่อนๆขา